สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเป็นดูสาระไอทีกันนะครับ วันนี้นำเสนอตอนนะครับการสร้างปุ่ม shortcut นะครับในการ shutdown นะครับ อันนี้จะมีประโยชน์นะครับใน Windows 8 แล้วก็ Windows 10 นะครับผม แต่อันที่ผมทำอยู่นี้คือ Windows 7 นะครับแต่วิธีการทำเหมือนกันนะครับคลิกขวานะครับที่หน้าจอ Desktop นะครับผม เลือก New Shortcut นะครับผม พิมพ์คำสั่งครับ shutdown วรรคลบ s วรรคลบ t 0 นะครับผม อันนี้ก็คือปุ่ม shutdown ในเวลา 0 วินะครับก็คือมันจะกดปิดไปเลยนะครับผม กด finish นะครับมันก็จะชื่อว่า shutdown นะครับผม เสร็จแล้วเพื่อให้ไอคอนมันง่ายในการรู้นะครับว่ามันคือปุ่มอะไรนะครับแล้วก็มา change นะครับ change เปลี่ยนไอคอนกันนิดนึงนะครับผม ก็กด คลิกขวา property นะครับคลิกขวานะครับ property นะครับแล้วก็ change icon นะครับผม กดโอเค เนี่ยครับมันก็มีไอคอนให้เลือกนะครับเราเลือกเป็นอย่างนี้นะครับเราจะได้รู้ว่ามันเป็นปุ่ม shutdown นะครับ กดโอเคนะครับ apply ปุ๊บมันก็เป็นปุ่ม shutdown แล้วนะครับ มีประโยชน์นะครับในการ ใช้ของ Windows 8 แล้วก็ Windows 10 นะครับผมเพราะว่า Windows 8 กับ Windows 10 มันจะต้องเข้ามา ในอย่าง Windows 8 ก็ต้องชี้เข้าไปตรงมุมนู่นนะครับผมส่วน Windows 10 ก็ต้องกดเลือกแล้วก็เลือกปุ่ม shutdown ก็เหมือนกับ Windows 7 นะครับเลือกแล้วก็เลือก ปุ่ม shutdown หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่เราไม่อยากเข้ามานะครับ เราอยากง่ายๆนะครับเราก็สร้างมันขึ้นมาไว้ตรงไหนก็ได้ เวลาเราจะปิดเครื่องก็กดดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็ปิดเครื่องเลยง่ายนะครับไม่ต้องมาเข้า 1 2 3นะครับไม่ต้องมาเข้าหลายที่ถ้า Windows 8 ก็ต้องยิงเข้าไปตรงนี้ครับมุมจอนู่นนะครับผม ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมง่ายๆนะครับผม ในการสร้างปุ่ม shutdown นะครับผมสำหรับการใช้นะครับไม่ว่า Windows 7 Windows 8 หรือ Windows 10 ก็วิธีทำก็เหมือนกันครับผม สวัสดีครับผมถ้าชอบก็กดไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ